อันนี้ ไส้ย่างพันมะระจ้ะ ดู จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็กินนะจ๊ะกินไหม อืม อืม มะระเอามาย่างไม่ขมนะ นี่ทุกคนค่ะ จิ้มซีฟู้ด กับไส้ย่าง กินเข้าไป กินเข้าไป อืม อืม ทุลักทุเลมากเลย พันตะไคร้ไม่เป็นพันยังไงก็หลุด อืมมันหนีบไว้ ย่างเสร็จแล้วมันหอมตะไคร้มากเลยนะ เราก็ต้องแกะมันหน่อย มันยังร้อนอยู่เลย อร่อยค่ะ อร่อยมากดูดิ ดูดิทุกคนดูน้ำจิ้มดิ โอ้โหดูสีน้ำจิ้ม แซ่บแซ่บ อืม กินทำมาละ